โอ้ โอ้ ขอแน่บัดนี้
ทุกคนครับ
เอาเฮ็ดหยังไปเฮ็ดจั่งใด ก็กวน กวนหยัง เอาเขียน
กล้องก็ไม่ดีเลยทำมีเกิดหลายๆ ดูก่อนนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์พิมพ์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ จะยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ดูพิมพ์ดูเนี้ยไปก่อนนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เอาออกจากกรอบ เอาใส่ยาก น้ำมันจะเข้านะครับ กรอบแตกพอดีเลย เลยถ่ายสดๆอยู่กันนี่เลยถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับ ดูพิมพ์ดูอะไรกันไปนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มีเหลืองกับขาวนะครับมีแตกแรงงานนิดๆนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงอยู่ลึกนะครับ ถ้ามีกล้อง พันหกร้อยเอ็กซ์ เหมือนกับ เซียนเขาเนี่ยคงจะรู้จักเลยนะครับนี่ เพราะมันคาบน้ำมันต่างอิ่วเหลียงเลยนะครับ เป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำมันต่างอิ่วหรือว่าเป็น คาบขึ้นมานะครับ ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับด้านหลังนี่โอ้โหสุดยอด สวยจริงๆนะครับ เป็นลายกาบหมากหรือว่าลายเปียกไม้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับ